ค่ะวันนี้เราจะมาเปลี่ยนสีรถกันนะคะ ที่ขนส่ง ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเมื่อเมื่อมาถึงขนส่งเนี่ยเราต้องนำรถเข้ามาตรวจสภาพนะคะ เอกสารที่ต้องใช้ ก็เล่มทะเบียนรถนะคะ ตัวจริง เดี๋ยวเราจะเข้าขับไปต่อคิวเพื่อทำการตรวจสภาพกันเลยนะคะ ค่ะ เอกสารที่ใช้ในการแจ้งเปลี่ยนสีทะเบียนรถก็ตามนี้นะคะ รายละเอียดก็ต้องเขียนตามนี้นะคะ มีใบเสร็จในการแจ้งเปลี่ยนสีรถนะคะ ตอนนี้กำลังนั่งรอคิวอยู่นะคะ ถ้าเจ้าของรถมาทำเรื่องกับทางขนส่งเองก็ต้องใช้บัตรประชาชนตัวจริง เราทำเรื่องรอประมาณเกือบสองชั่วโมงนะคะ ก็เป็นอันว่าเจ้าหน้าที่ก็คืนเอกสารกลับมาแล้วก็ทำการแก้ไขในเล่มทะเบียนรถตัวจริงให้เราแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นเปลี่ยนสีจากสีเทาไปเป็นสีดำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาให้เพื่อนๆได้ดูว่าค่าใช้จ่ายในการแจ้งเปลี่ยนสีรถยนต์เนี่ยเราหมดไปเท่าไหร่นะคะ ก็ทะเบียนนี้นะคะ มาดูใกล้ๆรวมทั้งหมด ห้าสิบห้าบาทเองนะคะ แจ้งเปลี่ยนสีรถ แลกเวลา ถ้าเราเจ้าของรถไปไปทำเองเนี่ย สละเวลาไปประมาณสองชั่วโมงนะคะ ที่กรมขนส่ง เอ่อ กรมขนส่งที่ไหนก็ได้นะคะ ที่ใกล้ๆบ้านเรานะคะ เข้าไปก็ทำตามขั้นตอนในคลิปนี้ได้เลยนะคะ เอกสารมีไม่เยอะนะคะ ถ้าเจ้าของไปดำเนินเรื่องเองก็ให้พกบัตรประชาชนตัวจริงไปด้วยนะคะ ส่วนถ้าเจ้าของไม่มีเวลามอบอำนาจให้คนอื่นไปทำแทนก็ต้องมีใบมอบอำนาจด้วยนะคะ ไม่ยากที่คิดนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ